อแมนด้ามาด้วย
อยู่สวีเดน
เอ้า
กลับบ้าน
สบาย
สบายเลย
เราขายฝันอะไรสักอย่างอะ
มึงไม่ต้องใบ้หรอกอย่างเงี้ยอ๋อ
เออ
อ่ะกูฟ้องถูกตัว
<laughs> ไม่น่าชวนมาเลยนะ
และอยู่ในกองเก่งมากเลยพูดอะไรนี่แบบ
เก่งอะไรคนเลว
ผม
คนเลว
สวัสดีจ้าหน่อยสวัสดีครับ พีเจครับเฮ้ย หัวหอมด้วยอ่ะ
มีคนมาจอดรถขวางหน้าบ้านแล้วเราก็ออกเราก็ออกไม่ได้ไงไม่ได้รู้เรื่องเลยรถใครก็ไม่รู้ลุงขวางหน้าบ้านนี่รถเขาจะออกมันออกไม่ได้เนี่ยใครเนี่ย
คุณพ่อ
โอ้โหสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับรบกวนเลื่อนรถหน่อยได้ไหมฮะ
ให้ตรงไปจอดไหนอะ
ไปจอดสุดซอยตรงนู้น
มึงจะทำร้ายลุงเกินไปนะโอ
เอ้า
้
อะไรอะ
อันนี้ทีมงานผม
เอ้าไหนบอกว่ามาคนเดียวไง
ผมมาห้าคนเอาทีมแบดบอยเขาใหญ่ไม่รู้เหรอ
เอาเหรอ
ไม่ใช่ทีมอะไร Put your hands up baby
<laughs> มาทำงานด้วยกันไหม
เฮ้ยเอาอีกแล้วหางานอีกแล้ว
ต้องการทีมงานผู้หญิงนี่ดูเด็กจบใหม่
ดี
เอ้ย
คุณอาศัยจ้างถูกอ่ะ
แพงแล้ว
เอาเหรอตอนนี้เท่าไหร่
ใช่ ของพี่เท่าไหร่
เก้าพัน
<laughs> เข้าบ้านดีกว่าร้อน
ได้สิได้สิ
เชิญครับเชิญครับ
อ่าเนี่ยคนชั่ว
ไอ้โดเดินเร็วๆดิโอ้โหเรา
คนชั่วจริงๆเลยไปไปไปพูด
วันนี้พี่รีบไปไหนปะล่ะก็อยู่กินข้าวกินอะไรโอ้ยนี่ถ้าผมเป็นถ้าผมเป็นพี่นะผม
มีอีเวนต์ที
cancel แล้วน้องรักไงพุทธน้องรักไงคุยกับลูกค้าให้ไหม
นะ ก็คือไม่ได้อยากจะรบกวนอะไรมากนะไอ้นี่ชวนกินข้าวเย็นซะแล้วอ่ะแล้วตอนนี้เพิ่งจะบ่ายโมง
ก็ชวนไว้ก่อนไง
โอ้ยเดือนหนึ่งผมมีอีเวนต์งานหนึ่งให้ผมไปเถอะใครจะมีอีเวนต์เยอะอย่างคุณเรา
สาธุ
วิ่งไม่ได้ก็รับงานอีเวนต์แล้วกลับมารับงาน
นี่รับพิธีกรด้วยนะ
เออพิธีกรพิธีกร
ฝากทางช่อง Bad Boy นะครับก็
เออ
ถ้าพี่บอยรับเท่าไหร่ผม
ครึ่งราคา
หันครึ่ง น่าจะลูกน่าจะนอนสักประมาณสี่สิบห้านาทีหรือชั่วโมงหนึ่ง
ได้ได้ได้ไม่มีปัญหาเราก็คุยลันลาไปจริงๆแล้วอยากมาเยี่ยมหลานเฉยๆไม่อยากเจอมึงหรอก
แต่เราก็ คุยกันไปก่อน เฮ้ยโทษพี่
โอ้โห
ปิดม่านเดี๋ยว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 
ดูแลดีใช่ใช่ มึงคนดีแหละพุทธเออคนดีแหละเวลาอยู่ในกองก็เคาะเคาะเรียกข้าวให้กูกิน
อ๋อนี่กล้องสามตัวเลยเหรอ
มีจริงๆมีห้า
เหรอ
ใช่มีห้าตัวแต่ แต่วันนี้คือกลัวแบบมากินบริเวณบ้านเยอะไงเกรงใจ
ครับเมื่อเช้าบอกเมียเขามาห้าคนแล้วก็รวมพี่บอยหกคนเออฮะฮะ
คน เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
มาทำอะไรกันเยอะแยะ แล้วของเราอ่ะของเราหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
บวกพีเจด้วย
สี่
ยินดีต้อนรับบ้าน พี เจ Home ยินดีต้อนรับครับพี่บอย
ขอบคุณครับพี่สบายจริงๆไม่มีอะไรก็คือจะมาเยี่ยมพีเจเฉยๆเห็นพัฒนาการน้องเห็นความแบบอุดมสมบูรณ์แบบเลี้ยงลูกดีมากเลย
อ่า เฮ้ยทำไม ไม่ไม่ชวนอแมนด้ามาด้วยอ่ะ
อยู่สวีเดน
เอ้า
กลับบ้าน
สบาย
สบายเลย
เรา
สบายเลยก็แต่เวนหาเพื่อนนี่ไงไม่มีอะไรทำเลยก็หาเพื่อนเลยอ่ะ
เออทำประเด็น ผมไปเที่ยวบ้านคุณบ้างได้ไหม
ได้สิ
แต่ว่ารอรอลูกสาวกลับมาก่อน
ได้
กลับมาเมื่อไหร่ใกล้แล้ว
หลังจากอีก ยี่สิบวัน
ถามจริงๆเมียไม่อยู่นี่แหละคิดถึงไหม
คิดถึงสิ
<laughs> จริงไหมเนี่ย
แต่ซามูเหรอมีอะไรอ่ะ
เมื่อกี้ถามเรื่องบ้านค้างอยู่ประมาณคือมันที่มันรวมซื้อที่ด้วยนะ
ก็คือ บ้านพุทธอะสร้างบ้านพี่ได้สองหลัง
โอ้โห พูดซะรู้สึกผิดแล้วก็เหมือนรู้สึกโง่ด้วยอ่ะ นึกออกไหม
ไม่มันแล้วแต่ความต้องการของแต่ละครอบครัว
คือจะบอกว่าคือก็มีความคิดที่อยากจะไปซื้อที่คือหนึ่งบ้านจุ๋ยเดิมเขาอยู่ตรงนี้แล้วก็พี่ชายเขาก็อยู่ตรงนี้สองคือติดทางด่วน
อืม อืม
ตรงเนี้ยก็คือออกปุ๊บก็คือขึ้นทางด่วนเข้าเมืองได้เลยเราจัดรายการวิทยุไงพี่บอยแปดโมงอะไรอย่างเงี้ยกว่าจะออกมาขึ้นทางด่วนได้ก็
อืม มันง่ายมันขึ้นได้เลย อืมอืม อืม
ต้องตื่นตีห้าอย่างเงี้ย
เป็นคนตรงต่อเวลามากพี่พุทธนี่คือถือว่าเป็นเป็นพระเอกคนหนึ่งที่แบบทำงานโคตรเป๊ะ
ใช่ก็อยากให้นักแสดงบางคนนะใช้คำว่าบางคนแล้วกันเอาเป็นตัวอย่างว่าเวลาสมมติกองละครนัดก็ควรที่จะมาตรงเวลาอาบน้ำมาให้เรียบร้อยถ้าข้าวที่บ้านมีก็ควรจะกินมา
อ่า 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 กินมาเลยใครวะ
ใช่
กระซิบได้ป่าวะ
ไอ้ที่มันร้อง
ตัวย่อพอเฮ้ยไม่เอานะอันนี้คือสมัยนี้โซเชียลมันแรงเพราะว่าเขาฟ้องเราได้เอาตัวย่อพอ
เออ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 ไอไอ ไอนักแสดงอะไรนะบอใบไม้
เอาแล้ว
บอใบไม้เมื่อก่อนชอบเล่ขายของขายฝันอะไรสักอย่างอะ
ตอนนี้ไป มึงไม่ต้องใบ้หรอกอย่างเงี้ยเอามึงพูดไปเลยนักล่าฝันไปเลยพูดถึงพี่แหละ
เออ จริงๆก็คืออยากบอกเธอเหลือเกินแต่ว่ามันพูดไม่ได้
อ๋อ อ่ะกูฟ้องถูกตัวแล้ว
<laughs>
คุณแม่มา
สรุปพี่พุฒอยากทำเลิกทำแฉเหรอคะ
ไม่ได้เลิกทำอยู่
เฮ้ย เฮ้ย
เขามาเยี่ยมบ้านค่ะมาเยี่ยมบ้านพี่พุฒมาเยี่ยม
มาเยี่ยมหลานมาเยี่ยมหลาน
มาเยี่ยมหลานเฉยๆก็เลยมาเจอพี่พุทธ
เปิดระวัง
คิดถึงเอ่อพี่พุทธกับพี่บอยมากๆเลยนะคะ
ไม่ต้องการบอกว่าเคลียร์เรื่องพุทธเนี่ยไม่อยากไปทำแฉแล้วหรอ
ไหนๆพูดตรงนี้เลยนะว่าดีเจพุทธจะประกาศออกจากแฉข่าวเช้าทำงานเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายแล้ว
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
แต่จริงๆคือพี่พุทธเขาบอกไว้แล้วว่าหลังวันเกิดเขาเขาจะ retire แล้วเกษียณคืออันนี้คือยังไม่อยาก
ยังจัดอยู่มาตลอดยังจัดอยู่รายการ
โอ้ยนี่ก็ต่อสายตรงอันนี้ไปตัดได้อีกคลิปหนึ่งของมะตูมอะไรดีเจมะตูมก็ได้
เออ เนี่ยคือแค่นั่งคุยตรงนี้ก็เทปนึงแล้วอ่ะของเราพอแค่นี้ก่อนนะ
ใช่ เออ พูดเล่นอันนี้คือเราเราพูดเล่นกัน
แล้วเดี๋ยว อยู่บ้านผมไปเลยไหมล่ะ <laughs> ดีดีดีช่วยหน่อยช่วยหน่อย
โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวที่รักเสร็จแล้วเหรอ
มาแล้วคุณแม่คุณจุ๋ย สวัสดีครับ
กาแฟครับท่าน
ตอน ตอนท้องอ่ะคุณหมอบอกว่าถ้าแบบคนติดจริงๆอ่ะ
อ่า คุณแม่ครับครับ อืม
ก็แก้วหนึ่งโอเคแต่ชอบชอบกลิ่น
อ๋อโอเค
เราชอบคนทำไหม
เจ้านี้บ้า
เมียไม่อยู่อยู่สวีเดนไม่มีเวลาสวีทดีเด้อจะไปอิจฉา
โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
ตอนมีลูกก็
น้อยลง
เอาเวลาเอาเวลาดูแลตัวเองแล้วก็เขาปั๊มนมแล้วก็นอนให้พอก่อน
จริง
อืมแต่ก็มีก็ก็ยังสวีทอยู่เฮ้ยอะไรเนี่ย
ไม่แต่ตอนแรก มันไม่ได้ยากขนาดเออ
ไงอยากอยาก
อ้อนอ้อนเพื่อนไงอ้อนเพื่อนหน่อยได้ไหม
เออเพื่อนนิดนึงอ่ะแค่นี้
เพิ่มแอร์ให้เพื่อนหน่อยไหมเพื่อนเพื่อนใส่เสื้อไหมพรมอ่ะเพื่อนเพื่อนร้อนแน่เลย
มันยากอะไรตรงไหน และ และอันนี้ไม่ไม่ต้อง วันนี้ไม่มีอะไรเลยพี่จุ๋ยเอาแค่แบบมาเยี่ยมเยียนนะครับให้ให้ให้หลานครับผม
เอ้านึกว่าทองอ่ะ
ผมรู้ว่าพวกคุณน่ะไม่ค่อยชอบทองเพราะว่ามันไม่มีที่เก็บ
มี โอ้โห ตู้เซฟใหญ่เท่าตู้เย็น
ฮะ
ตู้เซฟใหญ่เท่าตู้เย็น
ผมเป็นคริสเตียน เกี่ยวอะไรวะ
<laughs> อะไรวะ ขอบคุณมากพี่บอยขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ยินดีครับยินดีครับ
ไปนั่งคุยไหมล่ะหรือไง
ได้สิ
ยืนก็ได้ยืนก็ได้ก็ก็หนุกดี
ก็ถูกแล้วแต่ได้หมดเฮ้ย
เฮ้ยไปกลัวเมียเหมือนมึงก็ดีเลยเนี่ย
ใครกลัว
เออ
ใครกลัว
ชวนไปนั่งกันเมียบอกว่ายืนก็ได้เดี๋ยว
ก็ถูกแล้วแต่ได้หมดไม่น่าชวนมาเลยนะ
แล้วอยู่ในกองเก่งมากเลยพูดอะไรนี่แบบ
เก่งอะไรคนเลว
ผม
คนเลว
ทีมงานด้วยค่ะ
อุ้ยพูดไปเล่นขนลุกไปหมดเลยพี่จุ๋ยจริงปะเนี่ยตายแล้ว
อยากได้คิวตั้ง
อยากได้คิวตั้งได้อยู่แล้วพุทธก็บอกว่าที่รักที่รักพี่บอยถึงแล้วนะฮะอะไรนะยังไม่ได้อาบน้ำเลย
ใช่ ใช่
อ่าก็ลงมาก็เป๊ะเลยอ่ะ
ใช
สวยด่วน
่
มาจ้างรีวิว
อ่า
เออมาจ้างรีวิวแล้วเราก็ได้ใช้แล้วก็รู้สึกว่าใช้ดีมาเจอเขาที่กองละครอ่ะก็บอกเขาว่าเฮ้ยครีมใช้ดีนะขอซื้อได้ไหมขอแบบเป็นส่วนลดอะไรเงี้ยเพราะว่าอยากใช้จริงๆแท้
อ่า คุณก็อยากได้ฟรีแหละสไตล์ขอ
ก็อยากได้ฟรีด้วยไงแล้วก็ส่วนลดไปก่อน
แต่ก็พูดอย่างนี้ให้มันดูดีเออส่วน
ก็เลยบอกขอส่วนลดได้ไหมเขาพูดว่าไงนะ
อ่า
บอกโอ้ยไม่ต้องหรอกเพื่อนแกใช้ฟรีตลอดชีวิตไปเลยไป
อุ้ยใช้ฟรีตลอดชีวิตไปเลยป่ะ
ใช้ฟรีตลอดชีวิต
ตลอดชีวิตจริง
ตลอดชีวิตจริงๆเลยน่ารักจังเลยอ่ะ
<laughs> ทุกวันนี้ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อครีมเลยก็คือใช้ครีมที่
ใช้ฟรีตลอดชีวิตจริงๆ
ภรรยาทำนี่แหละ
เออ
Night Spa Mask ตัวนี้ก็คือแบบก่อนนอนก็คือมาร์กได้ทั้งหน้าเลยตื่นมา
ตัวเปิดใจของเขาเลย
ตัวเปิดใจ
ตัวเปิดใจน่ารักมากเลยเอ้าเดี๋ยวเราไปนั่งกันมากดีกว่าไหมเดี๋ยวมุมเราจะได้อ่านเห็นไหม
เอาได้ได้ได้ไปไป
สุดยอด
โหคุณคุณไม่ได้เรื่อง
ตัดผมโคั
เพิ่งตัดผมเหรอคร บตัดเหมือนป๊าป๊าเลยอ่ะ พี
อาจาร่ย์
เจ พี่เจ
อาจารย์ งงไหมงงไหม
ฮัลโหลพี่พีเจคร
มีคนถืออะไรกล้องัดำๆเต็มไปหมดเลยลูก
บ
ลงเลย
พี่พีเจครับ
สวัสดียังลูกสวัสดีครับสวัสดีค่
อ้าวจูจูจ้าลุงบอยก่อนแล้ว
พี่จ้าหน่อยสวัสดีครับพีเจคร
ะ พี่เลั
บเฮ้ย
ยคุยกับลุงบอยสิลูก
เออเพิ่งตื่นเหรอครับ
อ่ะเดี๋ยวป๊าป๊านั่งตรงนี้ป๊าป๊านั่งตรงนี้
ให้ป๊าป๊านั่งตรงนี้อ๋อ
เสื้อทีมเสื้อทีม
ผมได้ข่าวดกมากตัดไปกี่รอบ
ใช่
คือจุ๋ยอะจริงๆอะผมเขายาวแบบจริงๆอยากจะตัดนานแล้วแต่ว่า อยากให้ตัดคลิปผมไฟเอาเลิกเอาชัยก่อน
อ่างงใช่ไหมครับ
ไม่เคยเจอ
ไอ้ลุงนี่มันมาพูดอะไรแป๊บแป๊บแป๊บไม่เคยเจอ
เออเนี่ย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 อันไหนไหนตบมือแปะแปะ
เฮ้ยจะมือแปะ
ตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะให้ลูกบอยดูดิโชว์หน่อยดิลูก
เชิญหน่อยดิเลย เชิญหน่อยดิครับ
ตบมือแปะแปะก้ม
มิกคุณสองคนเหมือนกันเนาะ
ยิ้มก้ม ตบมือแปะแปะ
เหมือนใครนะเหมือนใครพี่
ตบมือแปะแปะ
มัน mix นะ
mix
มิก
หนูก็ว่า mix
mix เนาะตาตามาทางตามาทางพุทธนะ
สวดมนต์นะชอบตาพ่อ
เออ
อยากให้แบบตาแบบตีๆอ่ะ
โอ้โอ้
อ่าแต่ขอคิ้วเข้มเหมือนแม
ย เหมือนแม่
่
นิสัย เหมือนแม่
<laughs> เหมือนใครครับ
หาค่าเทอมแล้วตอนเนี้ย
ดูดูมองดูมอง
ดีนี่เนาะ
ใช่หากระเทอมเอง
ดีนี่ก็
เออ
เก็บไว้ให้เขานี่แหละแต่มันยังไม่พอลูกเข้ามาอีกนะคะ
แบบได้เลยอ่ะ เข้าไม่ได้ มีแม่ยกหรือยังหนูอะแม่ยกหนูเยอะเลย
แค่ โอ้โหเพียบเลย
โอ้โหนี่ไปทำพาสปอร์ตที่กงสุลนะคะเรียกน้องพีเจน้องพีเจอย่างงี้แล้วก็มีไปสำนักงานเขตอะดูชื่อพ่อกับชื่อแม่ก็คือแบบก็ยังเฉยๆนะแต่พอเห็นชื่อลูกเงยหน้ามามองเรา <laughs> อย่างเงี้ย
เออกลายเป็นลูกแบบ
ตอนนี้คือ
เออไม่รู้
ไม่สนใจพ่อแม่
ไปไหนคือไม่มีใครถามถึงพ่อแล้ว
ใช่ เป็นทางแต่น้อง
เป็น
ไว้ไว้ไว้เฟยากลับมาพาไปเล่นกับเฟยาบ้างได้ไหม
นะ นั่งงงโอไปเล่นกันเล่นกัน อย่างเงี้ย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 ปุ๊บปุ๊บ
เออ
โอ้โห
ครับไหนหนึ่งอย่างนี้ติ๊ดติ๊ดติ๊ดยังไงคร
เออั
บพี่เจครับ
แสดงว่าเขาโอเคกับพี่บอยนะหมายถึงว่าบางคนเขาร้อง
โอ้ถ่ายรูปให้หน่อยดิ อืม
สำหรับบางคน
อืมเลยอ่ะ
ตอนแรกปลูกอัญชงอัญชันไว้นะพี่ก็กลัวแบบ <laughs> ใช่
จริงป่ะ
กลัวลูกคิ้วบาง
ไม่จำเป็นแล้ว
อันนี้ไม่ต้องแล้วครับผมมันจะจะดกไป
คือเมียปลูกไว้ตั้งแต่ ตั้งแต่ยังไม่ท้องจนปลูกแล้วมันรกไหม
อืม เออ
แล้วเดี๋ยวท้องไม่ปลูกใหม่มันโตทัน
อืม อืมหัวหอมด้วยอ่ะ
ไปไหมไปอยู่กับลุงบอยเลยไหม
ผมใช้ที่นี่ครับ
ดีนี่แหละครับดีนี่แหละครับ
จำหน้าได้ไหมคะ
จำหน้าได้ไหมครับจำไว้นะลูก
เพื่อนพ่อหรือพ่อ
เดี๋ยวก็ลืม
งงงตัวแน่นไหมตัวแน่นไหม
อืม
ปกติไปแล้ว
โอ้คาแล้ว
ไปแล้วจะแบบคาน
ไปแล้ว
นี่เหมือนเขา
นู่นนี่
นี่เหมือนรู้ว่า
รู้
ที่รัก
ทำงาน
งานเนาะนี่แสดงว่าโตมาเป็นดารานะเนี่ยได้แบบลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริง
เออ
ปกติวางปุ๊บไปเลย
จริง
ๆโอ้ยแค่นี้แหละไม่รบกวนแล้วจริงๆวันนี้ขอบคุณมากเลย
แข็งแรง
เฮ้ยโอ้ยมีเวลา
นะที่ให้มาเยี่ยมบ้าน
เอ้ย
ทั้งวันคุยกับพี่ได้พี่ตัดได้สักเจ็ดแปดเทปไม่มีปัญหา
อืม ไม่กลัวกลัวเหนื่อย กลัวเหนื่อยเดี๋ยวจุ๋ยก็ต้องพักผ่อนให้นมลูกปั๊มนมอะไรกันอีกข้าวก็ยังไม่ได้กิน
อ้าวก็รู้ก็รู้นี่
ก็รู้ไหม ก็ถึงจะไปนะ
ก็ถือว่ายังมีความเกรงใจอยู่บ้าง
ไอ้คุณเลว
โอเคไหมโอเคไหมโอเคโอเคไหม
ครับ
ขอบคุณลุงบอยยังลูก
ขอบคุณครับ
ลุงบอยเอาของของฝากมาให้หนูด้วยนะ
ขอบคุณครับจะใส่ได้หรือเปล่าไม่รู้
ลองเลยไหม
กะได้ได้แต่ลองลองก็ดู
ลองเลยไหมแกะแกะแล้วลองเลยนะ
เออเก็บแล้วนะ
ทดทดทดสอบแต่พี่ว่าได้นะ
ของฝาก ของฝากจากลุงบอยนะลุงบอยขอให้พีเจแข็งแรงนะลูก อุ้ย เห็นความน่ารัก
ตอนนี้ลุ้นจะใส่ไม่ได้อ่ะคือพีเจบักมากเลยอ่ะคือแบบ
ช่วยป๊าป๊าฉีกไหม
อุดมสมบูรณ์มากเลยอ่ะ
ว้
ว้าว
ว้า
าว
อาจจะได้อาจจะได้
ว
ได้นะผมว่าได้
ว้า
อาจจะได้อาจจะ
นะ
ว
ได้
โอ้ย
ดูเหมือนจะไม่ได้อ่ะโอ้ my god
ได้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 
เจ็ดสิบเว้ยอันนี้มันไซส์เจ็ดสิบ
เฮ้ยได้อยู่พี่ได้อยู่ได้อยู่ไหนดูสิป๊า
ยังพอได้ ได้อยู่ได้
ได้
ป๊าดูสิ
อยู่มันเป็นชุดนอนชุด
แล้ว
เฮ้ยได้อยู่
นอนได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้
ไม่รอดว่ะแล้ว
ได้อยู่
ได้รอด
นี่ชุดหมีจะได้ปะเนี่ยหมีไม่ได้แน่เลยอ่ะ
อาจจะล้างเป้านิดนึง
แต่ว่าหมวกน่าจะได้อยู่นะ
โอ
อ่าไหนลองหมวกลุงบ้อยสิครับ
โอ
ไหนล้องหมวกลุงบอยสิครับ
พี่เจเดี๋ยวลุงบอยซื้อให้ใหม่นะลุงนะใหม่
ขอบคุณลุงบอยมากครับสำหรับของฝาก
ครับขอบคุณคร
ขอบคุณนะค
ส่วนทางเรา
ับ
ะ
ก็ไม่มีอะไรให้นะเราเราเอาครีมให้พี่บอยไปใช้ไปลองไปลองใช้ดู
อย่าลืมติดตามเนาะ ได้เลยแค่ ให้มาเยี่ยมเยียนก็ดีใจแล้วจริงๆเพื่อนขอบคุณเพื่อนนะ
เพื่อนขอจะไม่ให้เพื่อนมาได้ไง
อืมรวยๆนะเฮงๆนะ
ใช่ไหม โอ้ยสาธุนะสาธุนะ
โอ้ยขอบคุณค่ะพี่บอยขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบายครับเจอกันใหม่
ขอบคุณคร
สวัสดีค่ะสวัสั
พุธหน้านะอย่าลืมกด
บ
ดีค่ะ
sub Subscribe
และนี่คืออาณาจักรของบอยพิษณุ
บอยพิษณุ
<laughs> เหรอ
นี้ได้มาออกรายการของพี่บอยพิษณุด้วยนะครับ ช่องแบดบอยเสร็จแล้ว ฝากติดตาม อี พี นี้ด้วยนะครับพี่บอยพิษณุมาเยี่ยมน้องพีเจแล้วก็มาเยี่ยมบ้านพวกเราด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ